สามต้นร้อยนะพี่หรือสี่ต้นละสี่สิบเนี่ยตกประมาณเนี้ย
พี่โจ๊กเอาไหนอีกจ้า
เนี่ยค่ะสองหลุม
อ่ะ
อันตรงนั้นครบแล้วใช่ไหมคะ
นี่
ก็ปลูกเร็วมากอ่ะ
ก็คนสุรินทร์อ่ะเขาปลูกวันละห้าร้อยต้น
อ้าวมะม่วงมะม่วงลุงวัดเอาขึ้นไปไหน
สามวัน นายเขายกเข้ามาแล้วนั่น
โอเค
ของพี่วัดก็ฐานใหญ่
เอาขึ้นเข้ามาเลย
ฐานใหญ่
เสิร์ฟเข้ามา เดี๋ยวค่อยไปลง
พอมาลงดินแล้วมันสดเลยนะ เพราะดินมันเย็น นี่เหรอ
ไม่ใช่อันเนี้ยไอ้นี่
พยุงพยุงไม้พยุง ร้านร้านยายอะไรนะ
ใช่ลองดูตู้เย็นเอาไปแล้ว
นิด ร้านยายอะไร
เพราะว่าหนูว่าอยากกินอยู่แล้ว
เพราะว่าเพราะว่าช่วงนี้มันจะร้อนอยู่แล้วคืออยากให้มัน อย่างน้อยให้มันได้
แป๊บ
บ้านนี้มีไม้บ้านอะไรนะมีวัด มีอะไรอ่ะ
หลักหลักหลัก
มีไหม
ยาวนู่นเลย
นิด มีไหม
เอาหมดพี่ไปซื้อที่ไหนก็ได้เดี๋ยวหนู
ขายกันก็ขาย